สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผม มาเบิ่งหนูงามๆ ครับผม อยู่ที่บ้านคำสะอาดครับผม น้าการสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดหนูเนื้อครับพี่น้อง มื้อนี้
ฟาร์มหนูที่โด่งดัง
<laughs>
ฟาร์มน้ำยืนฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดหนูเนื้อซอยน้าการนะครับ
ครับ ก็ดีมื้อนี้
จักโลก่อนน้าการมื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดประมาณ 30 โลนี่แหละครับ
30 โล
30 กิโล
หนูก็หนูไปรับมานะครับ
อันนี้ไปรับจากทีมงานมา
หนูคัดเกรดอย่างดีนะครับผม
เป็นหนูอายุ 2 ถึง 3 เดือนนะครับ
2 ถึง 3 เดือน หมู่มันบ่งามเฮาก็เอาไปเฮ็ดกินนะครับ นี่
ก็ได้ ฟัง มันบ่งามก็ทั้งเทื่อก็มีหนังลอก หนังหลุด หนังล้นไป
ครับ
โอ้ย เฮ็ดกินครับพี่น้อง
เฮาเฮ็ดแบบประหยัดเนาะครับ บ่ได้ซื้อเทียนซื้อ
บ่ครับ
อันนั้นคือเพิ่น
เอาน้ำร้อนลวด น้ำร้อนลวดครับพี่น้อง
ต้มน้ำร้อนใส่หม้อนะครับ หม้อใหญ่ บ่ต้องให้มันเดือดนะครับ ให้มันร้อนอยู่ แต่ว่าบ่ต้องเดือดนะครับ ถ้าเดือดแล้ว เฮาก็สิได้เอาไปกินเบิดทุกตัว <laughs> มันสิเป็นหนังลอกนะครับ ถ้าอุณหภูมิน้ำบ่ได้นะครับ แล้วต่อไปเพิ่นก็สิร่นหนูนะครับ ประมาณ 30 โล หนูไปรับมานะครับ จากลูกฟาร์ม
เผาครับพี่น้องครับ เผาดีกว่านี่
เผาจักหน่อยมันก็สิหอมนะครับ
แม่นครับ
เพื่อความหอมนำ
เผาก่อนพี่น้อง ก่อนเผาก็ต้องเช็ดตัวก่อนครับ เช็ดตัวก่อน
ใส่ผ้าขนหนู
ใส่ผ้าขนหนู
เช็ดให้มันเป็นหยังนะการ
เวลาเฮาร่นนะ
โอ้
คันว่าซั่นมันก็ร่นบ่ได้ คันเฮาบ่เช็ดนะครับพี่น้อง เช็ดก่อนครับ เช็ดก่อน มีหลายขั้นตอนครับพี่น้อง
ต้มน้ำแล้วก็ลก ลกแล้วก็เอามีดโกนนะครับ โกนขนน้อยเพิ่นออก
แล้วก็เอามาร่นซะก่อนนะครับ
ครับ
ร่นแล้วก็จังมาชำแหละนะครับพี่น้อง เอาไปใส่ตู้ฟรีซไว้ซะก่อนครับแบ่งมาชำแหละทีละ10โต10โตนะครับ
ถ้าเราเฮ็ดเป็นจำนวนหลายแม่นบ่น้าการ
แม่นครับอันเฮ็ดจำนวนหลาย
ครับผม
เฮ็ดจำนวนหน่อยก็ชำแหละได้เลยครับซ้ำ10โต15โตนี่ชำแหละได้เลย
ครับ
แต่นี่มันจักโตแล้วครับ <laughs> ออน40 50บุญบ่
ผมว่าแม่น ประมาณนั้นล่ะครับ
หลายครับหลาย
ขนาดนั่งเฮ็ดสามคนก็โอ้ใช้เวลานะครับ
เครื่องมือ <laughs> ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง
ถ้าแม่นเฮ็ดบ่หลายเราก็ ลนแล้วก็คั่วเลยก็ได้นะครับ
คันเราบ่เช็ดตัวมันก่อนมันก็ร่นบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันเปียกมันสิบ่ใหม่นะครับ มันสิกลายเป็นลวกไปเลย นะครับ
มันสิบ่แม่นเผาบ่แม่นลน
บ่มันร่น กลายเป็นลวกไปเลย
วิธีการเฮ็ดเราก็เฮ็ด ล้างน้ำ สะอาดอย่างดีนะครับผม
เป็นหนูคัดเกรดทั้งเบิดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวร่นออกมันก็สิเก็บรายละเอียดได้นะครับพวกคนใดที่มัน
ครับ
อันนี้นะครับมันก็สิ เดี๋ยวผมสิร่นให้เบิ่งนะครับมันก็สิ
ประมาณจักขีดนี่นะการ
ดูดี หนูนี่อยู่ที่5-6 ขีดครับพี่น้อง
5-6 ขีด
5 ถึง 6 ขีดหนูอายุ ประมาณ2 เดือนครึ่งครับพี่น้อง
2 เดือนครึ่ง 5 ถึง 6 ขีด
หนูซ้ำนี่มันสิแสบเลยครับเด้อ มันสิแสบครับพี่น้องครับ
กระดูกก็สิบ่ทันแข็งเนาะครับ
กระดูกก็อ่อน เนื้อก็สิหวานครับพี่น้องเนื้อ นัวหวาน นะครับออกนัวออกหวานนะครับ เนื้อมันนะ คือจังเขากินกบหน่อยปลา พอหน่อยปนปลาคอหน่อยปนกบหน่อยแล้วพี่น้อง
ครับ
<laughs> หรือว่าลาบงัวหน่อยอย่างสิเนาะครับเนาะ
ปลาข่อนี่คันใหญ่ไปก็เนื้อก็บ่แซ่บแหล้วปลาข่อ
แม่นครับ ปลานิ่นคือกันตัวใหญ่ๆนี่
ก็ส่ำกันกับหนูนะครับ
มาเสียบ มีแนวนงอยู่หน่อยๆแซ่บ
<laughs>
สาวซ้ำหน่อยแห้งแซ่บพี่น้อง
สาวส่ำน้อยบ่น้าการ <laughs>
<laughs> สาวซ้ำหน่อยแห้งแซ่บครับ นะครับเด้อ เดี๋ยวไปสีร่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
หนู ตัวหนึ่งนี่เราเฮ็ดไปขายได้ประมาณจักบาทครับ
หนูซ้ำนี่ คันตัว 6 ขีดกัน150ครับคันตัว5
ต่อตัวนี่ครับ 150
ขีดนี่ก็ได้125 บาทครับ
ครับผม
ขีดละ25 บาท
ขีดละ 25
ครับแม่น คันเอาไปส่งพ่อค้าแม่ค้าจังสี่ ลกคนจังสี่แล้วเรียบร้อยไปร่นเอาไปส่งเลยนี่ ได้โลละ200ขีดละ
อืม ครับ
20แม่น ได้โล200ครับ
แบบเราบ่ต้องชำแหละเลย
แต่คัน แม่นคือเขาสั่งร่วม เครื่องในมันเลยนะแต่คันชำแหละเครื่องในออกแล้วนี่คือ
ครับ
กิโลละ250นะครับ
ครับผม อันนี้เราคั่วออกแล้วเราเอาหยังให้ลูกค้านำแหน่ครับ
ตัวนี้สิมีแต่พวกตับนะครับ <laughs> ไอ้ใส่บ่ได้เอาให้เพราะว่าบ่มีเวลาไปใส่เพิ่นมันจะใส่เวลาดนนะพี่น้อง
ครับ
มีแต่ตับกับน้ำมันนะครับน้ำมันจักหน่อย
ตับ ไขมันนิดหน่อยนะครับ
แม่นเพราะว่าคันบ่มี น้ำมันเลยมันก็บ่แซ่บครับหนูนี่
ครับผม
นะครับ โอ้ยแซ่บเด้งหลายครับครับเลย
ออเดอร์หลายขนาด
เด้อเบิดมือครับพี่น้องครับแจ็คเด่นจักสิ
หรือไผสนใจหนูเนื้อ
รับลูกค้ามานี่
มีเบอร์ติดต่อบ่นะการ
นี่ครับผม 080 172 6921ครับเอาหนูเนื้อไปขายก็ได้ครับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้ามารับหลาย
080 172 69 ครับผม
ผมก็สิลดให้เป็นแพ็คเด้อพี่น้องเด้อแพ็คละ20 บาทครับพี่น้องไปขายเอากำไรได้เลยแพ็คละ 20 บาท
ครับ
มันก็สิมีแพ็ค150 60 70 80 90 200อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
แพ็คน้อยแพ็คใหญ่ ลดให้เบิดครับ
สมมุติว่า
ลดให้เบิด
น้าการตั้งไว้200ก็
ครับก็180 แม่นครับ
ส่งให้เพิ่น 180นะครับ
บางแพ็คมันเป็นแพ็ค2ตัวนะครับก็แพ็คละ250จังสี่หรือ300จังสี่ก็ลดลง20
ครับ ครับ
บาทคือเก่าครับ นะครับผม ก็ถัวๆกันไปครับส่วนมากมันสิเป็นแพ็คคู่ครับพี่น้องเพราะว่ามันตัวน้อยคือจังสี่
ครับ
สิเป็นแพ็คคู่ครับ
ในแพ็คหนึ่งเราสิเฮ็ดเป็นสองตัว
แม่นครับนอกจากว่าหนูใส่7 ถึง 8 ขีดจังสี่
ครับ
จังสิเป็นตัวเดียวครับขันจังสี่ตัวเป็นตัวคู่ทั้งหมดครับเมื่อนี้พี่น้อง
ครับ
นะครับผม ก็สิได้แพ็คละ20 บาทนะครับ กำไรนะครับ
พ่อค้าท่านใด
พ่อค้าเพิ่นเขามาเอาหลายครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาไปไว้น้ำร้านผู้ละ10 แพ็ค20 แพ็คครับไปติดไว้
ครับ
นะครับ มันก็ คือบ่ได้ลงทุนอหย่างนะครับคือถ้าขายอย่างเดียวมันขายบ่ได้ก็บ่เน่าครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิ้นสุญญากาศนะครับผม
เรา ซีลสูญญากาศอย่างดี
แม่นเดี๋ยวน้องมันก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ในตู้นะครับเด้อ
ครับผม
ว่าเฮาสิ้นสุญญากาศแบบใด
ครับ
ครับ
นี่ครับ ไฟใส่ไฟแรงๆเลยครับ
ร่นหัวมันก่อนครับพี่น้องครับ
ร่นฟังทั้งหัว
ลงทีละสองตัวเลย ร่นหัวมันก่อนว่ามีขนมีหยังแน่
ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับ
ลงทีละตัวบ้าง เดี๋ยวไว้โดนครับมันสิใหม่
ไว้โดนมันสิไหม้ โอ้ เบิ่งการเปลี่ยนแปลงครับหนังเพิ่นสิตึงขึ้นมาเลย
งาม
เหลือง ขนน้อยก็สิบ่มีเลยนะครับ
เรียบร้อยครับพี่น้องทีละตัว
โอ้ เหลืองงามเลยนะครับผม ใส่ทั้งข้าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา มีฮอดตัวหนังสือในเตาแก๊สพร้อม <laughs>
ใส่เป่าเอามันซ่า พอทันใจครับหนูมันหลายมันสิเน่าก่อน
ครับ
อ่ะมันสิให้พี่น้องเบิ่ง
ผ่านไปแล้วสองตัว
ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันน่ากินส่ำใด เดี๋ยวสิเสียเวลานะครับคันเฮ็ดเบิด
ครับ
มันเฮ็ดแล้วแล้วมันงามเลยครับพี่น้องครับ
เราก็ลูบออกนำ
ลูบออกน้ำ
โอ้
เก็บรายละเอียดแล้วมันสิงามครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับเป็นไงครับพี่น้องครับเหลืองงามครับเป็นตากินบัดนี้
บัดทีนี้เราก็ คั่ว
ครับแล้วก็เฮาก็ชำแหละนะครับ
เอาไส้เอาหยังออก
แม่นครับ
ก็พร้อมรับประทานเลยนะครับ
แม่นนี่ครับงามๆเลย อ่ะพาพี่น้องอยู่ในตู้ไป
ส่งถึงหน้าบ้านเนาะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งหนูที่พร้อมที่จะส่งนะครับ เราฟรีซใส่ตู้อย่างดีนะครับ
พร้อมส่ง นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องพอจังว่าได้เฮ็ดอีกนะครับนี่งามๆเลยครับ
ซีลสูญญากาศ อันนี้180นะครับ
หนึ่งตัว180นะครับช่วงนี้สิเป็นหนู3 เดือนนะครับ
ครับ
ใส่ประมาณ7-8 ขีดครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับผม6 ขีด 7 ขีดนี่เป็นตัวแพ็คคู่ครับ
แพ็คคู่
ตัวนี้ก็โลกว่าครับโลนิดๆนะครับ270 บาทนะครับ
270
ก็สิประมาณตัวละ 4-5 ขีด6
อธิบายให้
ขีดนะครับ
หรือว่าแม่ค้าที่เพิ่นสนใจในนาการ
แม่ค้าที่สนใจคือเอาไปจังซี่ ผมก็สิลดให้20 บาทแม่นบ่ครับเฮาก็ได้200เฮาก็ได้20
ครับผม
บาทต่อแพ็คนะครับก็สิผมก็สิคิดแค่250นะครับ
ครับ ครับผม
แม่นครับ จังซี่ก็สิ160ครับจังซี่180ก็จะเหลือ160นะครับ
เพิ่นก็ไปเอากำไร
ทุกแพ็คครับ
เลย20 บาท
แม่นครับเอากำไรเลย20 บาทครับแม่ค้านะครับผมคันคิดเป็นกิโลแม่ค้าสิได้หน่อยนะครับซึ่งตัวนั้นมันบ่คุ้มค่านะครับ
ครับผม ครับ
เฮาคิดเป็นแพ็คให้เลยนะครับ มันก็สิได้นะครับ ขายได้10 แพ็คก็ได้200ครับพี่น้อง
ครับผม
ง่ายๆเลยเอาไปแช่ไว้ในตู้บ่มีเน่าครับ
ครับ
อันนี้แช่ได้5-6 เดือนสบายๆครับพี่น้อง มันบ่ถึงปานนี้มันเบิดก้อนแท้ครับ
5-6 เดือนนี่
นะครับ
บ่ถึง5-6 เดือนดอกสิเบิดก่อน
ครับกันแต่ว่าคันทางไกลมันก็ส่งบ่ได้ครับมันบ่คุ้มค่าส่ง
<laughs> ครับ
นอกจากว่าแถวดำยื่นแถวหยังสิให้ผมไปส่งให้เลยครับผม
ครับ
ขั้นต่ำ20 แพ็คนะครับ ขั้นต่ำ20 แพ็คนะครับ
ต่างจังหวัดที่เพิ่นอยากกินหนูเนื้อนี่นะการ
ก็ส่งได้ครับส่งได้
ครับ
ส่งทางไปรษณีย์ครับ
ครับ
ค่าส่งก็ยามเขาสั่งนี่เขาต้องสั่งหลายๆคน 3-4 คนผู้ละโล2 โลสิครับ
ครับผม
จังสิได้หารค่าส่งกันนะครับพี่น้องครับ
ครับ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ 080ครับ1726921ครับ
ครับผม
0801726921ครับพี่น้องครับ
ครับผม
ฝากไว้ครับพี่น้องครับ
ครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับผมครับ